สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระธรรยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่องพระเจ้าคืนให้เรามากกว่าที่เราให้ผู้อื่นจากพระธรรมมรารโกบทที 4, ่สข้อ24ถึง25และพระธรรมลูกาบทที่6ข้อ38พระธรรมมรารโกรบทที่4ข้อ2 4ถึง25และพระธรรมลูกาบทที่6ข้อ38 พระองค์ตรัสแก่เขาว่าจงเอาใจจดจอ่อต่อสิ่งที่ฟังให้ดีท่านจะตตวงให้เขาด้วยทนานอันใดจะทรงตรวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้นทั้งจะทรงเพิ่มเติมให้อีกด้วยว่าผู้ใดมีอยู่แล้วจะทรงเพิ่มเติมให้ผู้นั้นอีกแต่ผู้ใดไม่มีแม้ว่าซึ่งเขามีอยู่นั้น จะทรงเอาไปเสียจากเขาจงให้เขาและท่านจะได้รับด้วยและในตักของท่านจะได้รับตวงด้วยทนานท่วนยัดสรรันแน่นพูนล,ล้นใส่ให้เพราะว่าท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใดพระเจ้าจะได้ทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น เมื่อเราพูดถึงเรื่องของการให้และการได้รับคืนซึ่งพัมพีสองตอนบอกว่าเมื่อเราให้ไปแล้วเนี่ยพระเจ้าจะคืนให้กับเรามากกว่าที่เราให้ผู้อื่นพัมพีสองตอนเนี่ยพูดกันคนละบริบทแต่ว่ามีความหมายเดียวกันเป็นการย้ำของพระเยซูคริสต์มาถึงเราว่าการให้ที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรและก็มีผลดีอย่างไร นะครับสิ่งแรกเลยจากพระธรรมมารโกเนี่ยในบริบทของพระธรรมมารโกเนี่ยที่พราบอกว่าให้เราจดจอ่อเอาใจใส่นะฮะให้ดีฟังให้ดีกับเรื่องของการตรวงด้วยธนาอันใดจะรับด้วยทนาอันนั้นพื้นฐานพ่อพีคนเนี้ยมาจากเรื่องของการเมื่อจุดเกียงแล้วอย่าเอาอะไรครอบไว้นะฮะให้มันส่องสว่างออกไป แล้วมันส่องสว่างออกไปปั๊บเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับคนที่ได้เห็นความสว่างนั้นและพระเจ้าจะตอบสนองต่อการที่เราเป็นความสว่างหรือเป็นตะเกียงที่ส่องแสงออกไปนะฮะในความหมายเนี่ยกำลังพูดว่าสิ่งที่เราต้องทําคือว่าการก็เรียกแสดงสิ่งที่ดีออกไปนะครับโดยไม่หวังผลตอบแทนเป็นการให้ <c oughs> แบบไม่หวังผลตอบแทน คำว่าการทำความดีเนี่ย <Yeah. S 1> เป็นการทำแบบไม่หวังผลตอบแทนเราไม่ทำความดี <c oughs> เพื่อเราจะได้ให้คนมายกย่องสรรเสริญเราเราไม่ได้ทำความดีเพื่อเราจะมีบางสิ่งบางอย่างเอามาแลกเปลี่ยนกับเราเราไม่ได้ทำความดีเพื่อจะได้บุญกุศลเพิ่มขึ้นเราไม่มีตรงนั้นเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง เพราะเนื่องจากในชีวิตของคริสเตียนเรานั้นเรามั่นใจว่าเมื่อเราเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเนี่ยยังไงเราก็ได้ไปอยู่สวรรค์นแน่นอนแต่ว่าการดำเนินชีวิตในโลกนี้ควรจะดำเนินชีวิตเหมือนตะเกียงที่ส่องสว่างการทําความดีของเราจรึงเป็นการทําความดีแบบไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น <c oughs> เหมือนเป็นการคืนกําไรให้กับสังคมใช้คําพูดนี้ก็ได้เนะเหมือนกับบริษัทห้างรา้านต่างๆเมื่อเขามีกําไรขึ้นมา เขาก็เอาส่วนหนึ่งที่ไปสร้างคุณงามความดีเขาเรียกว่าคืนกำไรให้กับสังคมชีวิตของเราก็เหมือนกันเราได้รับความสว่างสวัยมาจากองค์พระเยซูเจา้าเราได้รับการให้อาภัยความผิดบาปมาจากองค์พระเยซูเจา้าเราไดรับการช่วยเหลือเกื้อกูลมาจากองค์พระเยซูเจา้ามันมากเกินมันมากเหลือเกินมันมีเหลือพอในการจะแจกจ่ายให้กับคนอื่น ะะอันนั้นคือสิ่งที่ความหมายหมายความงนนั้นเมื่อเราเอาสิ่งที่มันมีเหลือพอเนี่ยไปแจกจ่ายคนอื่นทําไมเราต้องได้รับการตอบแทนเพราะมันเป็นของที่เขาเรียกว่ามันมากละมันมีมากสําหรับเรา <c oughs> <c oughs> เกินพอสำหรับเราเอาไว้กับเราก็ไม่มีค่าไม่มีความหมายอะไรทำไมไม่แจกจ่ายคนอื่นเขาบ้าง <c oughs> นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าการ คืนกำไรให้กับสังคมี่ยการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยคือการคืนกำไรให้กับสังคมเหมือนเรารู้ตัวว่าเรารับกับเจ้ามากมายเหลือเกินนะฮะนั้นส่วนตรงเนี้ยเราจะคืนกำไรสังคมฉะนั้นเราไม่หวังผลตอบแทนนั่นคือสิ่งที่พระเยซูสื่อว่าชีตของคริสเตียนควรเป็นแบบนั้นและถ้าเราทำแบบนั้นพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้เราถามว่าเพิ่มทำไมเพิ่มเพื่อเราจะไม่ให้ต่อไปเรื่อย อนั้นบอกว่าเมื่อเราให้คนอื่นเนี่ยนะฮพระเจ้าจะให้เรามากกว่านะฮะให้เรามากกว่าเพราะว่าเราจะได้มีเหลือพอในการเอาไปให้คนอื่นต่อโดยไม่หวังผลตอบแทนอันนี้คือทสนะความคิดของพระเยซูที่ตรัสในพระธรรมมาระโกส่วนในบริบทของพระธรรมลูกา <c oughs> ก็คือการทําดีกับศัตรูพูดถึงเรื่องของการทําดีกับศัตรู พูดถึงเรื่องของการที่เราไม่ไม่ไปทําหน้าที่ตัดสินใครไม่ไปทําหน้าที่พิภากษาใครเขาจะผิดจะถูกยังไงก็ตามแต่เราไม่มีหน้าที่ในการไปตัดสินสิ่งที่เราควรทําคือว่าการช่วยเหลือเขาให้เขากลับมามีสภาพที่ดีได้อย่างไรการให้อภัยกับเขาเพื่อเขาจะได้เริ่มต้นใหม่ในทางที่ดีหรือการพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน นั้นนั่นคือเรื่องของการให้อภัยศัตรูการที่เรา,เาทำสิ่งต่างนี้อย่าไปพากษาตัดสินส,สิ่งที่พรมพีพูดชัดคือว่าเราไม่มีสิทธิ์ในการวิพากษาตัดสินใครเพราะการพากษาตัดสินเป็นหน้าที่ของพระเจ้าแต่สิ่งที่เราควรทำก็คือว่าให้อภัยศัตรูทำความดีกับเขานะฮะเหมือนพรมพีว่าจงเอาชนะความชั่วด้วยความดีัมนกำลังหมายความว่า แต่พูดความหมายหนึ่งย่อมได้อยู่การจะช่วยเหลือคนอื่นคนที่กระทำไม่ดีต่อเราก็คือการทำดีตอบนะการที่เราทำดีตอบเนี่ยมีโอกาสจะช่วยเขากลับเนื้อกลับตัวได้แต่เใช้หลักการของตาแทนตาฟันแทนฟันไม่ได้ช่วยทำให้เขากลับเนื้อกลับตัวได้นั้นหลายครั้งหลยค้าที่มีการลงโทษแบบเป่าตาแทนตาฟันแทนฟันเนี่ยไม่ได้ช่วยคนมากนะัก อาจจะสร้างความเค็ดแค้นสร้างความไม่เข้าใจมากขึ้นก็ได้เพิ่มปมในใจมากขึ้นก็ได้แต่ถ้าเขาทําสิ่งที่ไม่ดีกับเราแล้วมีท่าทีถูกต้องในการดีต่อเขาเนี่ยเขาอาจจะมองเห็นอีกมุมหนึ่งและทําให้เขาสามารถกลับใจใหม่และสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีได้นั้นในการให้ตรงเนี้ยพระเยซูให้ไปเะนะฮะและถ้าพระเยซูให้คืนมาถ้าศัตรูคนนี้ เขาเข้าใจในหลักการดนมเนชีวิตอย่างที่เราเป็นได้ถ้าศัตรูนี้เขาเกิดเข้าใจที่เรามากขึ้นได้เราจะได้เพื่อนกลับมาและไอาการได้เพื่อนกลับมาเนี่ยมันจะไม่เพียงแค่ได้เพื่อนกลับมาจะได้เพื่อนคนใหม่กลับมาด้วยนะมันก็ได้มากกว่าที่เราให้ไปและจะทําทเพียงนี้หน่อยไม่เอาถือไม่ถือเรื่องถือราวไม่เอาโทษไม่เอาอะไรแต่กับ พร้อมเสมอในการช่วยเหลือเขาเมื่อเขาตกทุกข์ได้ยากลําบากไม่เอาความเป็นศัตรูไม่เอาความไม่ถูกไม่ถูก,ไม,ถกไม่ควรมาพูดกันแต่เมื่อเขาลําบากเรายินดีจะช่วยเขาคําว่าช่วยเหลือศัตรูเนี่ยไม่แปลความไว้ส่งเสริมเขาแต่เมื่อเขาพบกับความลําบากเราจําเป็นต้องช่วยเหลือเขานั่นคือสิ่งที่พ,พ่อพีพูดถึงนะการทําดีศัตรูเนี่ยไม่หมายความว่าอยู่ๆก็ไปทานะเมื่อเขาเดือดร้อนเมื่อเขาลําบาก การทาดีสูไม่แปลความไปเอาใจเขาเลาคนไม่เข้าใจเอา้เาศลตรูการพยายามทําดีไปใช่เมื่อเขาเผชิญความทุกข์ยากลําบากแล้วไม่มีใครช่วยเขาเราไปช่วยเขาแต่ถ้าเขายังดีๆอยู่เนี่ยแล้วเราไปช่วยเขาเนี่ยเขาจะหาว่าเราคิดอีกอย่างก็ได้นะนั่นต้องเข้าใจความหมายที่ดีว่าการทําดีรูเข้ามาขอยืมเนี่ยหมายความพีว่าถ้าเขามาขอยืมเราเนี่ยนะฮะจงให้เขา เขาเกณฑ์เราให้เดินไปเดินไปส่งเข้า1กิโลเดินให้ไปสองกิโลเพราะว่าเขาเดือดร้อนยามเมื่อเขาเดือดร้อนต่อให้เป็นศัตรูก็ต้องช่วยเหลือเขาอันนี้เขาเรียกเป็นการให้และถ้าเราทําแบบนี้ปั๊บเนี่ยพระองค์จะตวงให้กับเรากลับคืนมามากกว่าที่เราจ่ายไปอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราทํำงั้นแล้วเขากลับใจใหม่ได้เขาเห็นทัศนะที่ดีของเราได้เราจะได้เพื่อนกลับมา มใช่เพื่อนคนเดิมกลับมาแต่เป็นเพื่อนคนใหม่กลับมามันได้มากกว่าเป็นสองเท่านั่นก็อยากให้หนุนใจพี่น้องว,ว่าอันนี้คือศาศนคความคิดของพระเยซูว่าถ้าเราให้อย่างถูกต้องเราจะได้รับการตวงกลับมาด้วยทนานท่วนสัน่นแน่นพูนล,ล้นใส่ให้เราร่วมใจฐานครับ <c oughs> พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติ จงมีจด่พระเจ้าในที่สูงสุดขอองค์เจ้าสอนทั้งหลายในการจากกันให้ที่ถูกที่ควรตามชอบน้ำพระทยของพระองค์ในพระนามพระเยซูคิส์จา้าอาเมนคำถามสำหรับการใครค่ครวญการทำความดีทำให้ท่านได้กำไรชีวิตอย่างไรบ้าง ขอคิดประจำวันนี้นะครับการทำดีมีค่ายิ่งทำให้ทุกสิ่งล้วนเป็นพรพี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่านกรนุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์พระเจ้าอวยพรครับ